Keep an eye on
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
You have
Look at me! Black magic genius!
ครึ่งหลอดอะครับผม
Ultimate.
เดี๋ยวค่อยพิมพ์เดี๋ยวค่อยพิมพ์แล้วกัน เอเลนดอร์ไอ้มะม่วงแรดคุกกะปินี่เจอบ่อยจัดเลย
I am Black Magic's heir.
กี้โดน nerf ใช่ไหมครับผม มันแรงไปในแข่งอะตอนในแข่งคือแรงจัดเลย ดูดิ แค่นี้ก็แรงแล้วอะเฮ้ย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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เกิน พอหนุ่มเกิน
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
โอ้เมื่อกี้ผม เกือบได้ ได้บูเลยแล้วเนี่ย
Skills of a genius!
ถ้าผมได้บูมานี่คือชิลเลยผมบอกเลย
Want to taste Black Magic's flames?
อ๋อนับ skill หนึ่ง skill เดียวใช่ไหมครับผม ถ้านับ skill หนึ่ง skill เดียวไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ จริงๆมันก็มันก็มันก็น่ากลัวอยู่แหละ
Keep an eye on
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
You have defeated an enemy.
Look at me! The Black Magic Genius!
โอ้ติดติดซีซีติดใบเฉยถ้าไม่ใบมันตายแล้วนะเนี่ยระดอเมื่อกี้ไอ้บ้าเอ้ยเกือบได้ฟรีละ
Want to taste Black Magic's flames?
ไอ้ซาต้ามันบอกว่ารอรอมันสี่ก่อน ผมได้ยินมันพูดเลยรอสี่ก่อนเถอะรอสี่ก่อน
Skills of a genius! I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
มันสี่แล้วว่ะมันสี่แล้ว ว่ะ มันสี่แล้วว่ะมันเอาแล้วว่ะ
You have defeated an enemy.
Look at me! The black magic genius! Turn to ash!
An ally has been defeated.
โอ้ย สวัสดีครับ ผม
Want to taste black magic's flames?
ซาต้าฟิกไปแล้วนะ รอรอ late กว่านี้หน่อยครับ ซาต้ามันเจ็บอยู่
Our Sage Golem has not respawned.
แต่ตอนนี้เราก็เจ็บเหมือนกัน
Look at me! The black magic genius!
Ultimate.
ไปครับผม <coughs>
Your tower has been destroyed.
โอ้โห กลับหมด หยาบแซบหยาบจัดจัดหยาบกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จะดันออกจากนี่ก็ไม่ได้เลยนะ แม่งไป เร็วกว่าอีก
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
คิดยังไงกับการแบ่งสาย สายดีครับ สายดี ไม่ใช่สายดีนะ คือแบบดีที่แปลว่ากู๊ดอะ แบบมันโอเคมากเลยครับ เนี่ยเห็นปะ ผมบอกแล้ว
My flame.
ยังไงซาต้ามันก็ฆ่าผมได้ในในในไฟเดียวอะ แต่มันก็ตายอยู่ดี คือยังไงยังไงยังไงอิกกี้โดนซาต้าชุดเดียวก็บินครับ
Pursue the enemy.
An ally has been defeated.
เปิดอย่างนี้เลยเหรอ
Skills of a genius!
เราต้องระวังซาต้าครับ ขนาดเงินมันหนึ่งขนาดมันศูนย์ห้านะ ศูนย์สี่ตอนที่มันฆ่าผมอะ
Enemy has been defeated.
ซาต้าเนี่ยมันจะโดดมารัวๆเลย อิกกี้มันไม่มี skill หนีไง มันหยาบตรงนี้แหละครับผม
I am Black Magic's heir.
โอเคครับผม ตัดเลือด
Look at me! The Black Magic Genius!
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
Skills of a genius!
Retreat!
เรียกรวมพลเฉย อ๋อ มันเรียกไว้แล้วมันก็กลับแล้วมันก็เข้ามาใหม่
Look at me! The black magic genius!
Hang on, I'm on my way.
Let the flames scar you! Skills of a genius! Burn!
แอบครับแอบแอบ เราให้คนอื่นเล่นละตอนนี้ โอ้โห
Think I'd be interested in something small like this? Let me see.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
Our tower is under attack. Our tower is
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Lorion gave me strength. The only one who can inherit his will is me.
เกือบ เกือบแตก
Want to taste black magic's flames?
ตัดเลือดมาแล้วครับ
Has been defeated. Our Might Golem has not respawned.
You have defeated an enemy.
Keep an eye on Slayer.
มันเอาคลองเลยวะ เพื่อเราฆ่าได้แล้วเนี่ย
An enemy has been defeated.
You think I'd be interested in something small like this? Let me see. Surging power.
Your team has destroyed a tower.
Black magic genius!
An enemy has been defeated.
ระยะแม่งไม่ถึงนิดนึง เราต้องระวังโดนโทนด้วยนะครับ ถ้าโทนมันกระโดดมาเฉาะเราทีเดียวก็แตก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดียมทัศน์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ช้าไปหน่อยวะผมอะ
Great dragon has been summoned.
Want to taste black magic's flames?
Your team has destroyed a tower.
Our Sage Golem has not respawned.
โอ้มัน ไม่แตกด้วยเหลือเลือดเหลือแบบ ปิมหลอดอะไม่แตก
An ally has been defeated.
ไม่ได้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 ดีไม่ได้ อันนี้เส้นทางอันตรายจัด
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
มันเพิ่ง nerf ใช่ไหมไอ้กี้เนี่ย damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยตอนนี้ เฮ้ย
An ally has been defeated.
ระวังถอยมาถอยมา
An enemy has been defeated.
วันเดอร์โดนบินนะนั่นน่ะ เข้าไปช่วยไม่ได้นะ
Want to taste black magic's flames?
ว่าอะไรเชียวว่า อะไรเชียวยังไงมันก็ต้องบินครับ
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยถ้ามันบินถ้ามันบินแล้วผมถึงจะเล่นได้ไม่งั้นนะผมโอ๊ยแหลก
Ultimate.
ถ้าไม่บินผมเล่นไม่ได้ผมจะโดนหนักจัด
Look at me! The black magic genius! I am Black Magic's heir.
Onslaught.
Look at me! The black magic genius!
โอ้แหลกว่ะผมแหลกว่ะเครื่องร้อนน่ะ
Skills of a genius!
An ally has been defeated.
ไม่ได้ครับผมใจเย็นครับผม
Enemy double kill!
เครื่องร้อนเฉย เอาแล้วมือถือไปต่อไม่ได้แล้วผมบอกเลย
Want to taste black magic's flames?
drop มาเป็นเบื้องหลังใช่ครับแค่ drop มาเป็นเบื้องหลังเฉยๆครับผม
Burn! Think I'd be interested in something small like this?
มาแล้วมงกุฎมาแล้ว
Let me see.
เอาบูเลยครับโอเคครับผม
I got this!
โอเคสภาพสู่สภาวะปกติ เปิดเปิดพัดลมใส่มือขอบคุณพี่ถูกด้วยนะครับสำหรับหนึ่งร้อยบิตด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม
Been defeated.
แย่ว่ะ
An ally has been defeated.
Want to taste black magic's flames?
The Dark Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
You think I'd be interested in something small like this? Let me see.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปแล้วครับผม ไม่อยู่หรอกครับ
Want to taste black magic's flames?
An enemy has been defeated.
ใครจะอยู่ก็อยู่ครับ เคลียร์ก่อน ยังคิดถึงเพต้าพี่มาร์กอยู่เลย เพต้าเลยเหรอเนี่ย
You think I'd be interested in something small like this?
ไกลเกินเพ ต้าสวัสดีทุกคนด้วยนะ ครับผมวิเคราะห์แข่งหน่อยได้ครับ
Ally has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอตอน เอ ดับเบิลยู ซีเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะวิเคราะห์แข่ง
An enemy has been defeated.
เอ ดับเบิลยู ซี ให้นะครับผม
I got this! Look at me! The black magic genius!
Kratos has been defeated.
Lorion gave me his strength.
เจ็บมากเลยว่ะ
The only one who can inherit his will is me.
แม่งแรง มากเลยเลยดออะ แต่มันก็โดนผมแรงเหมือนกันทีเมื่อกี้ มันโดนผมแค่สองเม็ดเท่านั้นนะ
Skills of a genius!
มันโดนผมแค่สองเม็ดมันก็เจ็บเหมือนกัน แต่ผมต้องเสียบฟิกเลยว่ะ
I'm just a child.
Advance on the enemy, Elendor.
Let's see what my flames have to say. Retreat! The black magic genius!
Slayer has not respawned.
Skills of a genius! I got this!
My abilities are on cooldown. Hold on. Rally! On my way!
ได้แล้วครับผม ได้มังกรแล้ว
An enemy has been defeated.
Lorion gave me his strength. The only one who can inherit his will is me.
ครึ่งหลอดนะครับผม
Ultimate.
Look at me! The Black Magic Genius!
Ultimate.
โทนโดนโทนโดนอติผมแค่ทีเดียวแล้วบูมติ๊กเด้งครึ่งหลอด ตัวแม่งโคตรขี้โกงเลย ขี้โกงจริงนะครับ ตอนนี้อิกกี้เป็นตัว mage poke ที่แบบแรงและไวจัด โอ้ย โอ้ my god
Magic's air.
โอ้โห skill ลุย <laughs> skill ลุย
Genius!
damage เท่าไหร่วะเนี่ยแม่งแยกได้ โอ้โห เหลือเชื่อจัดจัด
I'm just a child.
ยับครับ ผมยับเยินครับผม
Let's see what my flames have to say. I got this!
Great Dragon has been summoned.
ลูอี้แม่งได้บัฟไปเฉยเลย เหลือเชื่อ
Look at me! The black
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Let the flames scar you!
โอ้โหไม่ตายด้วยนะ
Defeated. Enemy has been defeated.
Black magic will return!
Your team has destroyed a tower.
ตีบ้านครับผม โอเค แม่งไม่ตาย โดนอติ พวกซาต้าอะไรโดนอติผมก็ไม่ตายเหมือนกัน งงเหมือนกัน Mage ตัวไหนมาครับพี่มา Iggy เนี่ยแหละครับผมว่าแม่งเป็น mage poke ที่โคตรแรง นี่มาโดน nerf เพิ่งโดน nerf ไปด้วยนะ แต่ไงก็แรงอยู่ดีครับ
Just you? You dare to challenge me, the genius black mage?
นี่ขนาดโดนซาต้าด้วยนะซาต้าแม่งฆ่า Iggy ได้แบบ one shot อะยังไงคือแบบโดนบินทีเดียวก็แตกอะถ้าไม่มี flicker ไม่มีอะไรพวกเนี้ย หยาบจัด ได้อยู่ครับได้อยู่เราเฮ้ยเรามีไอ้นี่ว่ะ คาเฟนี่เม็ดเม็ดเม็ดส้มแล้วเราก็เจอลูอี้เม็ดส้มไอ้มะม่วงแรดคุกกะปินี่ผมรู้อยู่แล้ว